เบิ่งอีหยังครับ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดผู้ใด
ไลฟ์สดเอื้อยข้างบ้าน
เอื้อยข้างบ้านวะ
ลาวขายรองเท้า
กำลังแกล้งเราวะ
แม่น
ว่าสิเหมาเบิดวะ
บ่ บ่ได้แกล้ง แต่ว่าสิเฮาเหมาเบิด
เหมาอีหลีนี่
แม่น
ใจบ่ได้นี่
ใจเบิด
ถามลาวเบิ่งดูจักบาท
ลาวนับอยู่ ลาวว่าเฮาแกล้งเด้ ลาวก็เลยยังบ่บอกราคา
เออ
แม่น
เท่าไหร่ เท่าไหร่ บอกไหม
ขายหมดแล้วนะ
คิดเงินก่อนแล้วว่ะ
เออ
ขายยังมาขายอีกปะนี่
ลาวขายโดนแล้วเลย
ไลฟ์สดโดนแล้ว
แม่น แต่ว่าหมู่แอมหากก็เห็นเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวข่อยไล่เงินก่อนแม่
เออ ลาวไล่เงินอยู่แป๊บนึง
ไว้คันซ่านี่บ่ขะบ่ซื้อได้นี่
ไล่เงินก่อนแล้วว่ะ ป๊าด สมมุติเบิดครึ่งน่ะ จักบาทนี่สัว
จักบาทเนาะนี่เนาะ
10 คู่
10 คู่แล้วว่ะ อันนี้คือพี่ข้างบ้านแล้วก็เพื่อนหมูเท่นะคะ
ใช่
เป็นเพื่อนหมูเท่ แต่ว่าเมียแกเป็นรุ่นพี่หนูใช่ปะ แต่ว่าเราจะอุดหนุนแก
เออ คนสู้ชีวิตเด้ แกไป
แม่น ชอบ
ไปขายของแบบอยู่ริมโขงอยู่นี่ สู้ชีวิตขนาดได้ผัวเมียคู่นี่
แม่น ไม่ไง เรานึกถึงเราไง ตอนที่เราขยันใช่ปะ เราขยันแบบ โอ้โห
ขายปลาหมึกเหมือนกันแต่ก่อน
ใช่
เท้า 10 คู่ เดี๋ยวค่อยจะส่งราคาไปในแชท
เนี่ย เราส่งในแชทกันบอก
เออ
ว่าเราจะไม่ดูในแชท เราจะไปเคาะห้องเลย แล้วก็โอนต่อหน้าทุกคนเลยว่าเท่าไหร่
เออ
ปิดการขายค่ะ สาวทหาร
ยังบ่เสียได้ ยังบ่เสียได้มั้งนี่
ขอยืมแนวอันกระดิ่งเจ้าแน่นะ ปิ้ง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 อะนะ
บ้านพี่น้อง เอาสิไปบุกบ้านลาวเด้อ
เออ
ว่าบ้านลาวมีหยังขายแน่พี่น้องเพราะว่าวันนี้เราจะไปอุดหนุนแกเนาะ
เออ ไป
หมดบ้านเลยไหม
เฮ้ย โหดเกิน
อ้าว หมดร้านแกแล้วกัน
อ่ะ เอาพอดี พอดี พอดี
ไปกันเลยค่ะ
ไป เปิดได้บ่นี่ นี่ครับ
บ่ใส่เกิบเลยพี่น้อง
บ่ใส่เกิบครับ ไปเลย
เห็นไหม ได้ยินไลฟ์สดอยู่นะ เออ นี่ สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
โอ้
ไลฟ์ขายอะไร
แขกรับเชิญผู้สาวทหารมาแล้ว
ไลฟ์อะไร
ก็ขายรองเท้า ขายรองเท้า
มีทั้งหมดกี่คู่คะ
มี 10 คู่
มี 10 คู่ เหมาเบิดพี่น้อง
เหมาเรา
เออ
นี่คู่นี้ดี
เบอร์ไหน อ้าว คู่อื่นบ่ดีบ่ท่านนะ
ขอสิขาย
คู่อื่นบ่ดีติ เอ้า
คู่อื่นก็ดีอยู่ ก็ได้อยู่
ปั่นจักรยานทุกคนดู
เออ
สิซื้อแจกลูกเพจแล้ว
เออ นี่ เอาคือบ่เห็นคู่นี่วะ คู่แดงๆ
โอ้
เอานี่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 คือเจ้านี่ใส่เกือบคู่นี่
แล้วบอกว่าคือข่อยเอาพี่น้อง มีหอดพัดลมพี่น้อง
โอ้โห โคตรโหดเลย
ป้า สองผัวเมียนี่มีหอดพัดลม
เออ ข่อยสิขายให้เจ้าเบิดเดี๋ยว
มามามา เจ้าขายเบิดมา เร็ว
ว้ายเข็มขัด
พ่อปิดการขายได้เนี่ยแบตเหรียญหน่อยเอาบ่ได้ได้เนี่ย
เร็วแบตเหลือหน่อยแล้วเงินสิเหลือหน่อยแล้ว
ขายสิ
มีหอดเข็มขัดอีกโอ้ย
โอ้ โอ้
เข็มขัดติ
ย
โอ้ยทุกคนมันหนังอย่างดีเลยนะเนี่ย
ใช่ เออนี่เอาพัดลม
ผู้ชายใส่ได้วะนี่
ใส่ได้ของผู้ชายด้วยน่ะ
พัดลมคือพัดลมอะไรอ๋อพัดลมแบบเป่าใช่ไหม
เออ พัดลมแบบเป่า
เอาแบบว่าฮอนฮอนจะเสียแมนบอ
เออแมนแมน
อืม นี่ก็ขายเส้นขายมากระเป๋าเราล่าสุด
ตามติดตามแล้วจ้า
บอแบบว่าเฮาแบบว่า
เป็นบอสนั่นติดตามแล้วจ้า
เราขายหยังเราขายหยังเฮาสิแบบว่าซื้อแล้วเฮาสิแบบแจก
ติดตามอีกนี่ ไปติดตามนะครับผู้สาวทหาร
ซัพพอร์เตอร์
ลูกเพจผู้สาวทหาร
เออ
โอ
ติดตามคลิปนี้เลย
ติดตามไลค์ใช่
ค่ะพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ
แมนค่ะ
อืม
ผู้ใดอยากได้สินค้าเด้อค่ะพี่น้องมีฮอตอันนี้เกิบ
มีคุณแนวเออเออ
เออขวดน้ำนี่
เออ
กระเป๋าเดินทางด้วยนะคะ
จริงๆมีอัน
เออ
ผู้ใดอยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ
นั้นนำ
เป็นการร่วมสนุกกันเบาๆ
แมนค่ะแบบว่าอุดหนุนพี่สาวนะคะ
เออ
แล้วก็พี่ชายของหนู่ด้วย
ใช ใช
เออ
นะคะ
่
โอเคค่ะ
ของรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ใช่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ว่าแบบ
ไม่ได้แพงมาก
แต่ก็แบบว่าอุดหนุนพี่เขา
เออ ร่วมสนุกกันแบบ
ให้ได้ใจเนาะ
ขำๆตลกน่ารักน่ารักเออ
ให้ได้ใจให้ได้ใจ จริงๆมีของเยอะนะเดี๋ยวค่อยจะเอามาขาย
เออมื้อนี้ก่อนมื้อนี้ก่อน
เอามือหนีพ่อก่อนเนาะ
เบิดยังมื้อนี้น่ะ
เมื่อนี่เมื่อเล็บพ่อแล้วพ่อแล้วเดี๋ยวรวม
ของเข้าสต็อกไว้ประมาณ4
หมดยัง
เงิน
ล้านน่ะ
ของสต็อกอยู่ในโกดังประมาณ 4-5 ล้าน
ไปคือสิได้ขายรถก็สิได้ขายรถมาซื้อของอะไร
โอ้
ค่อยกันสิ
หมดยังคะ
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
มีแค่นี้เหรอ
มี
มีแค่นี้หมดแล้วโอ้ยมันผ่านสำหรับข่อยมาก
โอ้ ยโคตรโหดพอกันพอกันพักก่อนพักก่อน
เอากันเหรอ
มีแค่นี้ใช่ไหม
คอยที่จับไก่มาขายให้
มีแค่นี้
อันทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดเหรอเดี๋ยวนะโอ้ยมันเจอแม่ข่ากันลืมราคาเนาะ
ผู้สาวทหารมาบุก ซื้อของ
ผู้สาวทหารมาซื้อของในการ
เดี๋ยวเราดูนะคะว่าแม่ค้ารวมเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะโอนให้เลย
เออ
เออโอเคค่ะ
นี่ยัง
680ค่ะ
2,680
เออ
มา
นี
ผู้สา
่
วทหารซิโจ๊กไห่พี่น้อง
จกมาจกมา
เออ พอมาเงิน
บ่มีแนวอันปั้นกระดิ่งเว้ย
2,000 เท่าไหร่นะพี่
2,680 บาท
โอ้ย2,600
80
เราจะโอน2,700
เอา
เป็นไงพี่น้อง
ตบมือ
โหเยอะนะ
ตบมือตบมือ
อัน
ปิด
สุด
นี้คือรถ
การขาย
ยอด
แมนบออันนี้คือรถแล้วแมนบอ
อันนี้ลดแล้วลดแล้ว
เออ
เบิ่งเล่าดีดีตัวจริง
นางสาวยุพามาแสนนะค
ถูกต้องจ้า
เออ
ะ
สลิปเมื่อกี้
FC ว่า หมู่ข่อยว่าเบิ่งเล่าดีดีตัวจริงเล่าคือเป็นตาฮักแท้
เรียบร้อย
นี่ค่ะ
ที่นี่เนาะ
ขอบคุณจ้ายอดเข้าแล้วตบมือให้
โอเค
เออ
เราแน่พี่น้อง
สวดสวด
สวดๆให้เราแน่พี่น้อง
นี่นะคะฝากติดตามอะไรนะคะพี่ธานีเพจอะไรนะ
สิงไง
สิงไงสิงไง
ติดตามสิงห์ใหญ่ด้วย
เพจสิงห์ใหญ่นะ
เออ
เออสิงห์
คะ
ช่วยค่อยลงยากน้ำไก่น้ำกายากน้ำมวย
ใหญ่
นี่ค่ะพี่น้อง
เอาที่นี่ของพวกนี้เดี๋ยวเฮ็ดจังไดที่นี่
ยากหลายอย่าง
ของพวกเดี๋ยวเราจะมา
เอา
เดี๋ยวเราแบบทุกคนรอติดตามนะคะ ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรกิจกรรมอะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาแจกลูกเพจทุกคนดูดิ
ทั้งหมดนี่แหละ
ใช่เราเหมาพี่เขามานะคะ ทุกคน
อืม
คือเป็นสินค้าที่แบบว่าใช้ได้ประจำวัน
เอาแล้ว เล่าแน่
อ่าถูก
เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ วันนี้หนูเหมามาแล้วนะคะ คือได้สองอย่างเลยนะ
เออ
ได้อุดหนุนพี่เขาสนับสนุน
สนับสนุนเออ
ต้อง
แล้วก็อีกสองอย่างก็คือให้ลูกเพจด้วย
อ่า
นะคะ รองเท้านะคะ นี่ แล้วก็นี่
นี่กระเป๋า นี่รางวัลใหญ่ใช่ไหม
ใช่ รางวัลใหญ่เลยนะคะ
บ่ได้เตรียมกันเลย
ใช่ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวผู้สาวทหารจะมาแจกอีกรอบหนึ่ง โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย